ครับผมก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามและก็รับชมนะครับบนช่อง YouTube Man Tv Channel นะครับวันนี้พบกับผมนะครับอีกเช่นเคยครับกับช่างแมนคลินิกยนต์รัตนบุรีนะครับ วันนี้รอบค่ำนะครับรอบค่ำ ของวันที่เท่าไหร่เนาะนี่เนาะเดี๋ยวก็
ยี่ห้ายี่ห้า
อ่าเป็นวันที่ยี่สิบห้านะครับ วันที่ยี่สิบห้า เดือนอะไรเนาะ
กรกฎา
ยี่สิบห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ อ่ามีของเข้ามานะครับนิดหน่อยนะครับตัวนี้เป็น มือสองนะครับสภาพเอี่ยมๆนะครับ นะเดี๋ยวผมไล่จากตัวแรกนะครับตัวด้านบนนะครับจะเป็น นะครับ ไมโครโฟนนะครับโปรยูโรเทคนะครับรุ่น อี ที ตองเจ็ดซีรีส์สามนะครับโอ้ตัวนี้ สภาพดีนะครับผม สภาพดีนะครับตัว เพจหลังเครื่องนะครับไม่มีรอยขูดใดๆทั้งสิ้นนะครับ เรือนไม้นะครับ ไม่มีรอยขูดนะครับไม่มีรอย ถลอกเยอะนะครับหัวไม้นะครับไม่มีรอยสนิมนะครับ นะฮะใช้งานได้ปกตินะครับเป็นย่าน ยู เอช เอฟ แท้นะครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวถอด อ่า ถอดตูดไม้ให้ดูนะครับสักครู่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ตัวนี้นะครับมีไทย นะครับ ไทยจากสำนักงานกสทชนะครับ กิจการวิทยุโทรทัศน์และคมนาคมนะครับ อ่ากำกับ ความถี่อยู่นะครับตัวนี้เป็นย่าน ยู เอช เอฟ แท้นะครับ โปรยูโรเทคนะครับตองเจ็ดซีรีส์สามนะครับ นะครับผมตัวนี้สามารถที่จะย้ายเสามา ด้านหน้าได้นะครับ แต่ตัวนี้ไม่มี ตัวสายย้ายเสามาให้นะครับแต่มีเสาด้านหลังให้นะครับ การใช้งานทั่วไปปกตินะครับตัวไมค์สองตัวนะครับไม่มี รอย นะครับหัวไมค์นะครับ ตรงโลโก้ไม่มีรอยถลอกนะครับปกติรุ่นอื่นนะครับของโปรยูโรเทคจะมีรอยถลอกนะครับแต่ตัวนี้นะครับ ยังเอี่ยมนะครับ นะครับผมมีรอยก็ตามการใช้งานนิดหน่อยนะครับมีรอยถลอกนิดเดียวนะครับ ตามภาษาใหม่นะครับแต่รอยตกหล่นไม่มีนะครับใช้งานได้ปกตินะครับทุกตัว นะครับทั้งสองตัวนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นคอสอ่าแก้ไขนะครับจะเป็นคอมเพรสเซอร์ นะครับ ตัวนี้จะเป็นคอม อ่าเดี๋ยวให้ดูนะครับ คอมเพรสเซอร์นะครับ limit gate นะครับ อ่านะครับ ตัวนี้เป็นของยี่ห้อ ซาว์เบส นะครับ ซาว์เบส นะครับ ตัวนี้ก็เสียงที่ได้ก็ละเอียดนะครับ การปรับเสียงปรับอะไรละเอียดเหมือนกันนะครับ นะครับผม ก็ภาพมันอาจจะไม่ชัดนะครับ เพราะว่าถ่ายนะครับ ตอน อ่ากลางคืนนะครับผม พอดีของเข้ามาก็มาถ่ายเลยนะครับ วันนี้ก็ มี สองชุดก่อนนะครับ ในค่ำคืนนะครับ ตัวไมค์ใช้ได้ปกตินะครับ กล้องมันไม่โฟกัสนะครับ มันไปโฟกัสด้านหลังนะครับ ใช้งานปกติครับ เรือนไมค์อ่าเรือนตัวไมค์ยังสวยนะครับ ตัวไมค์ก็ยังสวยนะครับ ไม่มีรอยถลอกอะไรเลยนะครับ สติกเกอร์หน้าปัดนะครับ ตัวฟิล์มหน้าปัดยังไม่ลอกนะครับ ยังอยู่นะครับ ยังอยู่ครบนะครับ การใช้งานทั่วไปปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะลงราคาไว้ใต้คลิปนะครับ ท่านใดสนใจก็นะครับ โทรมาสอบถามนะครับ หรือแอดไลน์มาสอบถามนะครับ หรือไม่ก็ทัก เฟซบุ๊ค มาสอบถามในช่องการช่องทางการติดต่อเข้ามานะครับผม สำหรับท่านใดที่สนใจครับผม ราคาราคาก็ไม่แพงนะครับ อ่านะครับผมสำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงแค่นี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ สั่งสินค้ามาโดยดีโดยตลอดมานะครับ ส่งให้ทุกเจ้านะครับ ไม่มีว่าจะโกงนะครับผม เช็คประวัติได้ครับ ไม่มีประวัติการโกงนะครับ บัญชีการโอนเงินเป็นบัญชีเดียวนะครับ บัญชีเดียว ชื่อบัญชีนายอรรถนพคงแก้วนะครับ หมายเลขโทรศัพท์มีหมายเลขเดียวนะครับ อ่าหมายเลขหลักที่ใช้งานอยู่นะครับ มีหมายเลขเดียวนะครับ ไปอ่านดูใต้วิดีโอได้ครับผม ศูนย์ เก้า สอง สี่ สอง แปด สอง สี่ ห้า นะครับ ช่างแมนคลินิกยนต์รัตนบุรีนะครับ ผมมีหมายเลขเดียวนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามครับผมสำหรับวันนี้คงมีเพียงแค่นี้ครับผมลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ